1 2 3 สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Diner City กันนะครับทุกคน เกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแนวที่ว่าเหมือนเราจะต้องมาเป็นผู้บริหารนะ ซึ่งเราจะต้องมาเปิดร้าน แล้วเราก็ต้องมีการทำยอดแข่งกับ คู่แข่งที่แบบมาตั้งร้านใกล้เคียงกับเราด้วย ซึ่งจุดหลักๆเลยก็คือมันจะเหมือนสอนให้เราวางแผนการทำธุรกิจในการเปิดร้านนะครับ ถ้าเราโดยวิธีการเล่นก็คือมันจะเหมือนเป็นด่านมาให้ ถ้าเราสามารถทำยอดได้เยอะกว่าร้านของคู่แข่งได้อะก็วิธีทำยอดก็คือให้ลูกค้าเข้าร้านเรามาแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวระบบเกมเลยนะครับ โดยเกมนี้สามารถเล่นได้ใน Y8 นะ แต่ว่าผู้พัฒนาจะเป็นในส่วนของโฟก้านะ แต่ว่าเคเสียดายที่ว่าไอ้นี่เคเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติมันจะมีเกมแน่ในเว็บไซต์ของทางผู้พัฒนาเลย แต่ว่าอยู่ดีๆ พอเคมาเล่นปีนี้ 2025 ใช่ไหม เกมเนี้ยแม่งมีมาตั้งแต่เคยังไม่เกิดอะตั้งแต่แบบปี 2000 เลยอะ <laughs> ตั้ง 25 ปีแล้วอะคุณดู ยังไงก็หากใครสนใจก็สามารถเล่นผ่านเว็บได้นะครับเพื่อการเสียเวลาผมทำการเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะครับ เราเลือกเป็นร้านไหนก็ได้นะ ยังไงไม่ต่างกัน แต่ว่าเคอยากจะมาเปิดร้านเบอร์เกอร์นะ แล้วก็เราจะมาแข่งคู่แข่งที่เป็นร้านซูชิกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของ Tutorial Level กันก่อนนะ เนี่ยมันจะสอนเลย วิธีเอาชนะเกมนี้นะครับ ถ้าสมมุติยอดขายของเราครบ 100% ก่อนคู่แข่งเราจะทำการชนะโดยทันที แต่ว่าถ้าสมมติคู่แข่งทำยอดได้ถึง 100% ก่อนเราก็จะเป็นฝ่ายแพ้ ระบบเกมง่ายๆเลย วิธีที่เราจะได้ตังค์ก็คือจากการทำธุรกิจเนี่ยก็คือต้องมีคนเข้าร้านเราแบบนี้นะครับ ตามรูปภาพเลย กด next อันนี้จะเป็นในส่วนของการบอกเขาว่าร้านเราอ่ะมีเก้าอี้ให้ลูกค้าเข้าไปใช้บริการได้สูงสุดกี่คนนะครับ Employee จะช่วยทำให้การ service เสร็จเร็วมากขึ้น ยิ่งเรามี Employee หลายคนจะยิ่งบริการลูกค้าได้เร็วมากขึ้น โอเค ในส่วนของการอัปเกรดจะทำให้ Restaurant ในส่วนของเก้าอี้ในการนั่ง จะมีจำนวนมากขึ้น แล้วก็เปอร์เซ็นต์การขายลูกตรงนี้ทุกคน เปอร์เซ็นต์การขายว่าแบบต่อที่นั่งอ่ะ เราจะทำยอดได้กี่บาทนะ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วย อันนี้จะเป็นส่วนเสริมในส่วนของการทำร้านไอติมเพื่อเป็นการให้ลูกค้าที่แบบมีกำลังทรัพย์ที่น้อยลงเนี่ยมันสามารถมาใช้บริการได้เพื่อดูดตังค์จากลูกค้านะ นี่มันเขาเรียกการตลาดชนิดนึง แต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยสำหรับเคที่เคจะชอบใช้เลยแบบมันจะเป็นในแง่ที่ว่า เอ๊ะสักครู่นะ สวัสดีครับ ครับ เอาโกโก้เหมือนเดิมอะครับป้าบี ครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาละเมื่อกี้ป้าโทรมา ในไอเนี้ยตู้เสริมอะหลักๆอะคีจะเอาไว้ใช้ดักลูกค้านึกออกไหมว่าถ้าสมมติเราสามารถตั้งไอ้ตู้เสริมพวกเนี้ย ดักเอาไว้อะในกรณีที่ว่าสมมติว่าร้านเราลูกค้าเต็มอะคนดูมันจะแบบดักให้คนดูตรงนั้นอะไปรอที่ตู้ไอติมตรงนี้ก่อนได้แล้วพอร้านเราอะ service เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ให้คนที่อยู่ตู้ไอติมอะเดินเข้าไปในร้านเราต่อได้เลย เนี่ยมันเป็นข้อดีมันประมาณนี้แหละ อันนี้คือบางครั้งเวลา service ลูกค้าแล้ว มันจะขึ้นสัญลักษณ์มา เราต้องทำการกด cleaner ถ้าไม่ทำการกด cleaner ลูกค้าจะไม่เข้าร้านมา และอาจจะเข้าน้อยลงด้วย จัดไป ซึ่งมันต้องเสียตังค์นะไอการทำความสะอาดอะ โอเค ตอนนี้ระบบ tutorial น่าจะบอกครบแล้ว เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเรา skip ไปเลย กดเริ่มจะเป็นตรงนี้นะฮะ อันนี้เราจะจริงๆเราเล่น speed เกมได้นะ แต่ว่าคีขอแบบ slow down หน่อยนะ เพราะคีเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากเลย คีเล่นมาตั้งแต่ตอนคียังอยู่ประถมอะคุณดู โอเค เดี๋ยวตอนนี้อัพ employee ไปแล้วกันนะ มันจะได้ service ได้ไวๆ กดเลย let's go อุ้ย มีร้านคู่แข่งมาแล้วเป็นร้านซูชิ เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านเขาจะโหดไหมแต่ตอนนี้เป้าเราอะสูงกว่าของเขานะ เพราะเขาเปิดร้านช้า เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวคีขออนุญาตเร่ง speed นะ ลูกค้ามันจะได้แบบเข้ามาเร็วๆ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรละ กด next เลย เนี่ยมันดีงี้เหรอคนดูอย่างน้อยผมไม่ต้องมานั่งแบบรอลูกค้าเดินช้าๆ เราสแปมกดไอ้นี้ไปได้เลยอะ ตอนนี้ร้านเราอะอัปเกรดไปเรื่อยๆใช่ไหม2ขั้น ตอนแรกรับได้5คนนี้รับได้6คนละ ต่อไปโบนัส เดี๋ยวเอา employee 1ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นลำโพงกับคอนเสิร์ตมา ยิ่งเราอัปเกรดอะเราลูกค้าจะเข้าร้านเราได้มากขึ้น อุ้ยดีนะได้มีตังค์150พอดีเลย เกียร์ เอา employee มาก่อน มันจะได้ service ไวๆคนดู ตอนนี้ยังไงเป้าเราก็นำ tutorial มันคงไม่ทำร้ายเคหรอก ถ้าเคมาถึง cast เกมนี้ปุ๊บแพ้ tutorial ปั๊บนี่เดี๋ยวเคอัพลงให้ดูเลย คนดูเขาจะได้เห็นความตั้งใจว่าเคอยาก cast เกมนี้จริงๆให้คุณมาดูอะ <laughs> ว่าเมื่อกี้แบบมันดูเหมือนมันดูเหมือนง่ายๆ แต่ว่า ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆอะครับ มันจะมีใน pattern ที่ว่า เราต้องบริหารยังไงให้ร้านเราอะสามารถทำเป้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยได้ก่อนคู่แข่งอะเพราะว่าคู่แข่งเขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย อัพไปเลย ชนะละ เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ เอานาเหรอ อ๋อ ไม่จำเป็นต้อง 100% ก็ได้ แต่ขอให้แบบพอหมด day แล้วอะเปอร์เซ็นต์ใครสูงกว่าก็จะชนะเหมือนกัน โอเค มีการ win อีกแบบหนึ่ง ตอนคอนเซปต์เกมก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย